น้ำกันหน่อยดีกว่า แต่อาจจะงงเพราะว่ามาถึงปุ๊บเตียงผ้าใบที่นี่เอ้ามันหายไปไหนหมด
แล้วนั่งยังไงอ่ะ
นั่งยังไงล่ะฮะ แต่มันหายจากอะไรอยากให้ดูคลิปนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชม
ไปอีกตัวแล้ว เล่นน้ำดีกว่าเว้ย ใครจะ ใครจะลงก่อนกันครับสองตัวนี้โอ้โหลมโคตรแรงเลย มันจะมีสองตัวข้างหลังอย่างนี้นะ อ้าว อ้าวให้สองตัวนั้นไปก่อน ไป โอเค
เออ
หรือว่าน้องจะร้อนน้อง
เออผมว่าไอเดียดีเหมือนกับให้ความรู้สึกนั่งอยู่บนเรือเป็ดอะคุณ
<laughs> ยังไง
<laughs> สมมติเวลาเราไปนั่งนั่งบนน้ำ
โอ้โหเนี่ยค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบลงไปเนี่ยฮะคือเก้าองเก้าอี้โอ้โหลมแรงจริงๆนะฮะ
<laughs> โอ้แรงจัด อืม
แล้วมันแบบต้องลุ้นไปด้วยว่าเอ้ยเก้าอี้ตัวไหนมันจะลงสระน้ำเนี่ยฮะคุณผู้ชมเนี่ยคลิปนี้ผู้ใช้ TikTok เนี่ยฮะ TikTok เอามาโพสต์ไว้นะครับแล้วบอกเลยครับโอ้โหยอดวิวหลายแสนเลยคนบอกเอ๊ะทำไมต้องมานั่งขำนั่งลุ้นแบบนี้นะครับว่าเก้าอี้มันแข่งกันกระโดดลงน้ำด้วยนะเรา
เออ
ฝนหยุดอย่าลืมเอาคนไปกู้ขึ้นมาด้วยนะคะบางคนบอกใส่เพลงไททานิกหน่อยละกันขณะที่บางคนบอกลองเปลี่ยนเสียงเป็นโหมดน่ากลัวจะได้อีก
อ่า อุ้ย
feel หนึ่ง
นี่ผ้าม่านข้างบนเห็นป่ะ
ฮะ โอ้
ลมมันแรงจัดเลยอ่ะ
ฮะ ลมแรงจริงครับแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่มาคงงงเลยนะเก้าอี้หายเบิร์ดเนี่ยนะฮะเจ้าของคลิปบอกไปบอกนิติแล้วนิติถามว่าพูดถึงเสื้อผ้าเหรอครับเขาคิดไม่ออกว่าอะไรที่จมน้ำนี่แหละฮะบางคนบอกความในใจเก้าอี้และเตียงผ้าใบวันนี้แหละพวกครูขอเล่นน้ำมั่งนะมนุษย์นี่แหละฮะแล้วบอกลองใส่เพลงไททานิกดู feel จะเปลี่ยนนะลองฟังดูไหมฮะอ่ะฟังดูนะครับ
อืม เออ เออ อ่า
ไททานิกว่าเศร้าแล้วนะแต่
เออ เออ
sound เมื่อสักครู่นี้มันดูลึกลับแล้วก็หลอนๆเลย
เหมือนผีดูดเก้าอี้ลงไปอย่างเงี้ยคือภาพเดียวกันเปลี่ยน
มัน
sound ปุ๊บเปลี่ยนอารมณ์เลยนะ
ครับ โอ้โหนี่แหละฮะพูดถึงเรื่องของลมแรงคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันนะบอกโอ้ยเนี่ยนึกว่าตึกถล่มซะอีกอยากให้ดูคลิปนี้ก่อนอยู่บนคอนโดมิเนียมสูงๆเนี่ยฝนตกลมแรงน่ากลัวมากครับ
เออ อืม
แจ้งลบ เอ้ย อะไรวะเนี่ย เจ๋งหลบเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ โคตรน่ากลัวเลย
ใครที่อยู่ตึกสูงสูงนี่น่าจะเข้าใจความรู้สึกนี้ดีนะครับเพราะว่าอยู่บนตึกสูงปุ๊บเนี่ยบางทีไม่มีอะไรบังไม่มีอะไรกั้นเลยนะครับลมพัดแรงๆมาเจอเต็มๆเลยนะครับฝนตกแล้วทีนี้เนี่ยโอ้โหเสียงมันร้องลมแรงมากกระหน่ำเข้ามาในห้องเสียงโครมครามเธอเองโพสต์คลิปนะครับแล้วก็บอกว่าความปลอดภัยอยู่ตรงไหนเนี่ยตกใจมากรีบวิ่งเข้ามุมไปท้ายบ้านก่อนเลยแล้วก็หลายคนก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นพอดูถึงท้ายคลิปก็จะเห็นอีกคลิปนึงที่มันต่อเนื่องมานะครับเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยเจ้าของคลิปบอกแบบนี้เกิดจากนั่งร้านผ้าใบก่อสร้างจากบนสุดของตึกเนี่ยถล่มลงมาเนี่ยคุณผู้ชม
ครับ อืมโอ้โฮ
โอ้โห หลังจากที่มันถล่มลงมานะฮะนั่งร้านนั่งร้านถล่มครับมันเป็นแบบนั่งร้านผ้าใบก่อสร้างนะฮะ
อา ๆ
โอ้โห มันอันตรายมาก
ครับ
มีชาวเน็ตเข้ามาสอบถามพิกัดนะครับว่าใช่ตึกที่ก่อสร้างแถวคลองเตยหรือเปล่าเจ้าของที่บอกใช่ค่ะแล้วก็บอกน่ากลัวเมื่อวานผมส่งอาหารแถวนี้กระเบื้องลอยลงมาเลย
อืม
หลายคนก็ถามขำๆนะครับอยากรู้ว่าเจ๋งที่เรียกในคลิปหมาหรือแมวเจ้าของบอกหมาค่ะ
ครับ
เจ๋งเจ๋งหลบก่อนเจ๋งหลบก่อนอ่าก็ต้องระวังนะครับอยู่ที่สูงบนตึกแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าหากว่ามันมีจุดที่ก่อสร้างอยู่อุปกรณ์ก่อสร้างหรืออะไรก็ตามอาจจะปลิวว่อนอะไรมาแบบนี้ได้ฮะ
<chuckles> ครับ เห็นช่วงนี้อากาศเย็น ๆ ยังมีฝนอยู่นะ
มีฝนอยู่
ยังมีฝนต่อเนื่องไปเป็นสัปดาห์เหมือนกันนะครับ
มีคนก็บอกว่าก็ดีเหมือนกันตกลงมากรุงเทพมหานครเนี่ย พี เอ็ม มันเยอะ
อามันช่วยเรื่องฝุ่น
อืม
แต่ไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันน่ากลัว
ฮะ
นะฮะ